เอ๊ะยังไงณเดชน์สวมแหวนวงนี้พร้อมแท็กหาญาญ่า เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกจับตามองทั้งประเทศว่าเมื่อไหร่นะจะมีข่าวดีสำหรับคู่ของณเดชน์ คุกิมิยะและญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บันด์ที่ก่อนหน้านี้ถูกจับตามองเรื่องสร้างเรือนหอ ซึ่งหนุ่มณเดชน์ก็ออกมาเคลียร์แล้วว่าไม่ใช่เรือนหอแต่ตั้งใจจะปลูกเพื่อเป็นบ้านของครอบครัว และล่าสุดหนุ่มณเดชน์ก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองพร้อมโชว์แหวนวงใหญ่ที่นิ้วชี้ข้างซ้าย พร้อมทั้งแท็กหาสาวญาญ่า พร้อมแคปชั่นหัวใจสีเหลือง แน่นอนค่ะว่าแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันถล่มทลายเลยทีเดียว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไงนะแหวนวงนี้พาให้คิดไปไกลจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ